นี่อย่าง โอเค ที่สอนกันอยู่เนี่ยมันไม่หลงได้ไงฮะ สมมตินี่คือขันธ์ห้า นี่คือมโนวิญญาณ ตัวที่เป็นกิเลสนะฮะ พวกคุณเนี่ยได้แค่ตัวเนี้ยติดอยู่มโนแล้วก็สอนกันเนี่ยให้ละขันธ์ห้าละกิเลสละนู่นละนี่ฮะ เออ นี่คือหลงอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยสอนเรื่องแบบเนี้ยแต่อาจารย์วิทย์เนี่ยปัญญาพุทธะ สอนว่านี่คือกิเลสนะ อันนี้มันเป็นของมันอย่างนี้แหละขันธ์ห้ามันไม่ต้องฝึกสติสมาธิอะไรหรอกตรงนี้มันมีสมบูรณ์แล้วขันธ์ห้า แต่ไอ้ตัวเนี้ยผู้สืบต่อจิตมโนวิญญาณที่มันไม่เคยตายเนี่ยฮะ ขันธ์ห้าตายแต่ตัวนี้ไม่เคยตายมันก็ไปต่อ แล้วพวกคุณมาถึงตรงเนี้ยคุณไปไม่สุดไม่เกิดปัญญาตัวนี้ขึ้นมา คุณก็เลยหลงกระทำกันอยู่รักษาธาตุรู้ตรงนี้ไว้ นี่แหละแหล่งรวมวิชาแต่จริงอาจารย์น่ะถอยขึ้นมาเห็นว่า จะไปละทำไมขันธ์ห้ามันเป็นอย่างเดียวก็ตายเนี่ยเนี่ยคือตัวกิเลสเนี่ยตัวที่มันรู้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยถ้าไม่มีตัวเนี้ยเนี่ยปัญญาเนี่ยก็ใช้ขันธ์ห้าไป ปัญญาก็มาจากส่วนนี้ไอ้นี่มันก็เป็นปัญญาของมัน มโนไงมโนวิญญาณ อ่า เอ ไอ ไง มันบังตัวนี้อยู่ มันไปไม่ได้เพราะมันติดตัวนี้อยู่ ก็เลยสอนกันเต็มไปหมดหลงตัวนี้กันหมด อ่าก็เลยรู้สักแต่ว่ารู้เห็นอะไรก็เลยมีธรรมะเยอะแยะตรงนี้ไม่มีธรรมะอะไรหรอกคืนสู่สามัญนี่ไง ทำ มันไม่มันไม่รู้ว่ามันหลงตัวนี้ถ้าตัวเนี้ย หมดหลงตัวนี้มันก็ปัญญาและ ขันธ์ห้ากรรมดีและปัญญา มันก็ใช้ไปหมดหมดความหลง เนี่ยคนมันหลงอยู่ตรงเนี้ย เข้าใจว่าตัวเนี้ยคือปัญญา ยังไม่เกิด ญาณขึ้นมา ทำลายอาสวะเนี่ย อาสวะขยญาณนี่คือญาณผู้ทำลายอาสวะกิเลสนี่คือตัวกิเลสจริงๆเลยนะขันธ์ห้าไม่ใช่กิเลสนะฮะ อายตนะของไม่ใช่กิเลสมันเป็นของมันอย่างยังไงก็ตาย แต่ตัวเนี้ย จิตมโนวิญญาณเนี่ยที่มันคุมขันธ์ห้ามันยึดเอาขันธ์ห้ามันไม่เคยตาย มันเกิดและดับตามขันธ์ห้าแต่เวลามันไปมันก็ไปเกิดดับในภพอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกท่านทั้งหลายยังไม่ยังไม่เป็นญาณอาสวะขยญาณยังทำลายอาสวะตัวนี้ไม่ได้โดนอาสวะหลง อวิชชาตัณหาอุปทานอย่างนี้ โอเคกี่นาทีคุณยง
สองนาทียี่สิบวินาที
เอาสิ เป็นสามนาที สรุปแล้วถ้าคุณยังไม่ได้มีปัญญาพุทธะขึ้นมาคุณจะทำลายตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่แหละธาตุรู้ของคุณ เออ เห็นไหมมันก็หลงติดอยู่ในนี้ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่ง นะฮะหายไปแล้วเนี่ยธาตุรู้เขาขโมยไปแล้วไม่มีแล้วนะมีแต่ปัญญากับขันธ์ห้า เออปัญญาที่มาจากขันธ์ห้า สติก็มีอยู่แล้วในนี้ นะฮะสติสมาธิก็คือไม่ได้มีผู้ยึดติดแล้วก็เป็นความสงบไม่ได้โลดแล่นไปขันธ์ห้าก็เกิดดับ ครับ ชา นะฮะสติมันมีในขันธ์ห้า เนี่ยจะกินน้ำเนี่ยก็มีสติเลยเนี่ยเนี่ยขันธ์ห้าเพียวๆมีปัญญาตรงนี้อยู่ ปัญญาก็รู้ตอนนั้นแหละรู้ในขณะที่ใช้ก็จบไปปัญญาก็ไม่ได้ยึดไว้ทุกอย่างเกิดดับตลอด ขันธ์ห้าและปัญญา แต่ไม่มีตัวมโนวิญญาณ ตัวนี้เท่านั้น เนี่ยแหละกำจัดตัวนี้พระเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นมายาทั้งหมด จิตคือมายา โอเค เป็นวิทยาทานครับสวัสดีครับ